สาระน่ารู้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปย้อนฟังเรื่องราวในอดีตกันครับ เป็นเรื่องราวของอาณาจักรโบราณของไทยในอดีตครับ นั่นก็คืออาณาจักรฟูนันครับ ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะรู้จัก แต่ก็ยังมีอีกหลายๆท่านครับ ที่ไม่เคยรู้จักเลย ว่าอาณาจักรฟูนันนั้นเป็นมายังไงอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราไปศึกษาเรื่องราวของฟูนันพร้อมๆกันครับ อาณาจักรฟูนันเป็นอาณาจักรเก่าแก่ในดินแดนสุวรรณภูมิ หรือคาบสมุทรอินโดจีน มีอำนาจรุ่งเรืองอยู่นานกว่า 500 ปี ศูนย์กลางอาณาจักรฟูนันอยู่ที่ใดไม่ปรากฏแน่ชัด อาจตั้งอยู่แถบลุ่มแม่น้ำโขงตอนใต้ หรือที่ราบปากแม่น้ำโขงที่เป็นประเทศกัมพูชา และแผ่อำนาจเข้ามาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของดินแดนที่เป็นราชอาณาจักรไทย และภาคใต้ของดินแดนที่เป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และได้ขยายอิทธิพลไปถึงแหลมมาลายูด้วย อาณาเขตของอาณาจักรฟูนัน มีความเจริญสูงสุดประมาณพ.ศ. 800 ถึง 900 โดยมีอิทธิพลเหนืออาณาจักรต่างๆในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และอาณาจักรทางใต้ไปจนถึงปลายแหลมมาลายู นอกจากนี้อาณาจักรฟูนันยังมีอำนาจไปถึงดินแดนบริเวณลุ่มน้ำโขงตอนใต้ของเวียดนาม หลักฐานส่วนใหญ่ที่ใช้ศึกษาประวัติศาสตร์อาณาจักรฟูนันนั้น ใช้หลักฐานจากบันทึกของจีน โดยคำว่าฟูนันเป็นคำในภาษาจีนปัจจุบัน ที่มาจากภาษาจีนโบราณว่า บุยหนำ ซึ่งใช้เรียกรัฐที่ตั้งขึ้นก่อนอาณาจักรกัมพูชา ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ตามลำน้ำโขง ตั้งแต่เมืองโชดก เขตแดนกัมพูชากับเวียดนาม จนถึงเมืองพนมเปญคำว่าบุยหนำจีนใช้เรียกตามชื่อตำแหน่งประมุขรัฐ การสร้างบ้านเรือนของอาณาจักรฟูนัน ชาวฟูนันอาศัยอยู่ในบ้านใต้ถุนสูง มุงด้วยใบไม้ ขุดสระน้ำขนาดใหญ่ใช้ร่วมกัน เมืองต่างๆของฟูนันจะมีกำแพงเมืองล้อมรอบ ในเมืองจะมีพระราชวังและบ้านเรือนที่อยู่อาศัย การสร้างบ้านเรือนประชาชนธรรมดาจะสร้างแบบใต้ถุนสูง สร้างด้วยอิฐฉาบปูนสำหรับสถานที่ราชการ และมีการสร้างกำแพงอิฐฉาบปูนรอบเมืองหลวง กษัตริย์ประทับบนปราสาทราชมณเฑียรหลายชั้น สร้างด้วยไม้หายาก ตกแต่งหรูหรา ชาวฟูนันรู้จักใช้เรือ ซึ่งลักษณะรูปร่างปรากฏคล้ายกับภาพบนกลองสำริด เป็นเรือขุดแคบๆยาวๆ หัวเรือเป็นรูปสัตว์ เช่นปลา พญานาค ขนาดยาวประมาณ 80-90 ฟุต กว้าง 6-7 ฟุต คงใช้ในการติดต่อค้าขาย หรือรุกรานดินแดนอื่น สภาพสังคมและวิถีชีวิตของชาวอาณาจักรฟูนัน จะมีความเจริญทางอารยธรรมมากที่สุด ผู้ปกครองของฟูนันมีรายได้มาจากการค้าขายทางเรือ สินค้าของฟูนันก็คือสินค้าพื้นเมือง ชาวฟูนันมีฝีมือทางการแกะสลักไม้ ทำเครื่องทองรูปพรรณ เศรษฐกิจของฟูนันขึ้นอยู่กับการค้าและการเกษตร ลักษณะการประกอบอาชีพของชาวอาณาจักรฟูนัน ชาวเมืองมีอาชีพกสิกรรม รู้จักการชลประทาน ขุดคลองเพื่อทดน้ำไว้ใช้ในการเพาะปลูก รู้จักทำเครื่องปั้นดินเผา เครื่องแกะสลัก ทำเครื่องประดับและเครื่องใช้ต่างๆ รู้จักการต่อเรือ ราษฎรต้องเสียภาษีให้รัฐเป็นทองคำ ไข่มุก และเครื่องหอม พืชที่ปลูกก็คือข้าว ฝ้ายและอ้อย กีฬาที่สำคัญก็คือชนไก่และชนหมู ฟูนันมีการส่งทูตติดต่อกับจีน ครั้งแรกในสมัยคริสตศตวรรษที่ 3 ตรงกับสมัยจีนแบ่งเป็น3ก๊ก พวกก๊กทางใต้สุดแถบกวางตุ้ง เห็นความสำคัญในการติดต่อกับทางแหลมอินโดจีนทางการค้ามาก จึงมีไมตรีอันดีต่อกันอยู่เสมอ จีนก็ได้ส่งทูตมาฟูนันด้วย แต่เป็นการติดต่อทางการค้ากันเป็นส่วนใหญ่ ลักษณะการเมืองการปกครองของอาณาจักรฟูนันได้รับอิทธิพลจากอินเดีย ตามคติเทวราชา ถือว่ากษัตริย์เป็นเทพเจ้า มีลักษณะการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราช พระมหากษัตริย์มีสถานภาพเป็นสมมติเทพ มีอำนาจสูงสุดในการปกครองบัญชาการทางทหาร และการพิพากษาคดี จะเลียนแบบกฎหมายมนูธรรมศาสตร์ของชาวอินเดียมาใช้เป็นแบบอย่างกฎหมายของตน แต่เพื่อความสงบสุขของอาณาจักรได้ส่งคณะทูตและบรรณาการไปยังประเทศจีน ทำให้ไม่ถูกจีนรุกราน และจีนไม่ได้ส่งข้าหลวงจีนมาปกครองคงปล่อยให้กษัตริย์ปกครองบ้านเมืองอย่างเป็นอิสระ การตัดสินคดีความใช้วิธีถือเหล็กเผาไฟจนสุกแดง แล้วเดินไป7 ก้าว ถ้ามือไม่ไหม้พองก็ถือว่าบริสุทธิ์ ผู้ถูกกล่าวหาต้องถือศีลก่อน3 วันแล้วจึงจะเอามาพิสูจน์ ในฟูนันไม่มีคุกตารางใช้วิธีตัดสินโทษ รูปแบบศิลปกรรมของอาณาจักรฟูนัน หลักฐานทางโบราณคดีที่พบในอาณาจักรฟูนัน เป็นพระพุทธรูปแบบคุปตะของอินเดีย และประติมากรรม รูปพระวิษณุสวมหมวกทรงกระบอก เหรียญเงินและเครื่องงาแบบอินเดีย ลูกปัด เศษเครื่องถ้วยชาม เครื่องประดับทำด้วยโลหะ พบที่เมืองออกแก้ว บริเวณปากแม่น้ำโขงภาคใต้ประเทศเวียดนามปัจจุบัน สันนิษฐานว่าเมืองออกแก้วเป็นเมืองท่าของอาณาจักรฟูนัน ในประเทศไทยพบบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำมูล เมืองสำคัญต่างๆ คือเมืองจันเสนหรือนครสวรรค์ เมืองอู่ทองหรือสุพรรณบุรี เมืองนครชัยศรีหรือนครปฐม ศรีมโหสถ หรือปราจีนบุรี เมืองโนนสูง นครราชสีมา เมืองศรีเทพ หรือเมืองเพชรบูรณ์ และละโว จังหวัดลพบุรี โดยเฉพาะที่เมืองอู่ทองและศรีมโหสถ ทั้งสองเมืองอาจเป็นเมืองศูนย์กลางการติดต่อการค้าขายทางทะเล เพราะปรากฏร่องน้ำใหญ่ที่เรือเดินทะเลสามารถเข้าจอดได้ โบราณวัตถุที่พบในบริเวณนี้เป็นของจากต่างประเทศ ที่มีลักษณะร่วมสมัยกับสิ่งของที่อาณาจักรฟูนัน เช่นลูกปัด ดวงตรา เหรียญเงิน เครื่องประดับและเครื่องใช้จากอินเดีย กรีกโรมันตะวันออกกลางและจีน สถาปัตยกรรมของอาณาจักรฟูนัน ส่วนใหญ่สร้างด้วยไม้ ดังนั้นจึงมีเหลืออยู่น้อยมาก ที่ยังพบเห็นได้ในปัจจุบันก็บริเวณเมืองออกแก้ว เป็นสิ่งก่อสร้างเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ซึ่งได้รับอิทธิพลจากศิลปะขอมยุคก่อนเมืองพระนคร เป็นอาคารที่สร้างด้วยหิน ก่อเป็นรูปสี่เหลี่ยม ยกพื้นสูงประมาณ 75 ถึง 100 เซนติเมตร หน้าต่างเป็นวงโค้งขนาดย่อม หลังคาซ้อนกันเป็นชั้นเล็กๆ ความเจริญด้านวัฒนธรรม ศาสนาและภาษาของอาณาจักรฟูนัน ชาวฟูนันนับถือศาสนาหลายนิกาย มีทั้งพระพุทธศาสนา นิกายเถรวาท และมหายาน ศาสนาพราหมณ์ ไสยวนิกาย มีการบูชาพระมเหศวร หรือพระศิวะ และไวษณพนิกาย บูชาพระนารายณ์ พระวิษณุ ชนชั้นปกครองของฟูนัน นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู นิกายไสยวะ ที่บูชาพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุด ส่วนพวกชนพื้นเมือง นับถือนิกายไวษณพที่บูชาพระนารายณ์เป็นเทพเจ้าสูงสุด และนับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายาน และยังมีการนับถือบูชาเทพเจ้าอีกหลายองค์ เช่นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า เทพเจ้าแห่งฝน พ.ศ. 1078 ถึง 1088 ราชสำนักจีนได้ส่งราชทูตมายังอาณาจักรฟูนัน เพื่อขอให้รวบรวมคัมภีร์ของพระพุทธศาสนา และส่งภิกษุที่เป็นครูให้เดินทางไปเผยแผ่ศาสนายังประเทศจีน ภาษาของฟูนันมีภาษาและอักษรของตนเอง มีวิวัฒนาการมาจากตัวอักษรของอินเดีย นอกจากนั้นยังใช้ภาษาสันสกฤตด้วย มรดกทางวัฒนธรรมของอาณาจักรฟูนันนั้น มีการสืบทอดรูปแบบทางสถาปัตยกรรมการก่อสร้าง หลังคาอาคารที่เป็นชั้นซ้อนกันเตี้ยๆ ตัวอย่างเช่นการทำหลังคาโบสถ์และวิหารในปัจจุบัน ส่วนรูปแบบศิลปกรรมที่แสดงอิทธิพลของศิลปะอมราวดีของอินเดีย เครื่องประดับนั้นพบว่าได้มีอิทธิพลต่อรูปแบบของเครื่องประดับสมัยทวารวดี ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเครื่องประดับประเภทลูกปัด และเครื่องประดับที่ทำด้วยโลหะทั้งทองคำและสำริด เช่นต่างหูและแหวน ลักษณะของโบราณวัตถุเหล่านี้คล้ายคลึงกับที่พบในเขตเมืองอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี และที่จันเสน อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ และศิลปกรรมรุ่นสีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ จากที่รวบรวมเรื่องราวของอาณาจักรฟูนันนั้น พอจะสรุปเรื่องราวของประวัติศาสตร์ฟูนันแบบนี้ครับ ฟูนันเป็นรัฐที่รุ่งเรือง อยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของประเทศกัมพูชา เวียดนามตอนใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยบางตอน ของที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และภาคใต้ของไทย ลงมาถึงแหลมมาลายู ฟูนันรวมตัวกันเป็นรัฐแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นรัฐชลประทาน ภายในดินแดนที่ประชาชนดำรงชีวิตด้วยการเกษตร โดยใช้น้ำจากการชลประทานที่พัฒนาเป็นอย่างดี นอกจากนั้น ฟูนันยังมีเมืองท่าสำหรับจอดเรือและค้าขายกับต่างประเทศ จึงมีรายได้จากการค้าและการเดินเรือ เรื่องราวของอาณาจักรฟูนันนั้น จากบันทึกของจีนปรากฏว่า ได้เขียนเล่าเรื่องความมั่งคั่ง ความเป็นอยู่ของชุมชนที่เป็นระเบียบ มีคุณธรรม มีการปกครองระบอบกษัตริย์ มีเมืองต่างๆมาขึ้นด้วยหลายเมือง มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง มีการติดต่อต่างประเทศ ทั้งในเอเชียและโลกตะวันตก ชาวพื้นเมืองมีชนชั้นสูงเป็นพวกมาลาโยพิโนเซียน ส่วนชนชั้นล่างนั้นเป็นพวกเนกริโต และเมลานีเซีย ฟูนันมีประวัติความเป็นมา เริ่มจากการรวมตัวกันของผู้คนเป็นชุมชนเล็กๆ จากนั้นก็พัฒนาจนกลายมาเป็นรัฐ สาเหตุที่ฟูนันพัฒนาจากสังคมเผ่ามาเป็นสังคมรัฐ สังคมดั้งเดิมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นสังคมเผ่า ต่อมาพัฒนาเป็นสังคมรัฐเมื่อคริสตศตวรรษที่ 1เป็นต้นมา สำหรับฟูนันเดิมเป็นหมู่บ้าน ต่อมาขยายออกไปเพราะมีประชากรเพิ่มมากขึ้น จึงต้องขยายที่เพาะปลูก เพื่อให้พอกินพอใช้กับจำนวนชุมชนที่ขยายขึ้น ได้พยายามหาเทคนิค วิทยาการต่างๆมาช่วย เช่นขุดคลองกั้นน้ำเพื่อให้อยู่ดีมีอาหารพอเพียง ต่อมาก็เริ่มมีโครงร่างสังคมที่ดีขึ้นจึงพัฒนาเป็นรัฐ เหตุที่ฟูนันพัฒนาเป็นรัฐได้นั้น เพราะฟูนันมีการพัฒนาเรื่องการเพาะปลูก และเป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเล จากสภาพภูมิอากาศที่เอื้ออำนวย โดยเฉพาะเมืองออกแก้ว เป็นเมืองท่าของฟูนันที่เรือต่างๆผ่านมาต้องแวะ และการชลประทานในฟูนัน ก็เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูก ทำให้ฟูนันขยายตัวเป็นรัฐแรกในภูมิภาคนี้ ความเจริญและความเสื่อมของฟูนันนั้น ตามหลักฐานของจีน ระบุว่าฟูนันตั้งขึ้นโดยพราหมณ์โกณทัญญะ ผู้มีอิทธิพลเหนือชนพื้นเมือง และได้แต่งงานกับเจ้าหญิงนาคี ในศตวรรษที่ 1 ฟูนันอยู่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงตอนใต้ มีเมืองหลวงชื่อวยาทปุระ แปลว่าเมืองของกษัตริย์นายพราน ซึ่งคำว่าฟูนันเป็นคำที่เทียบเคียงกับภาษาเขมร คือพนม หรือบนม ที่แปลว่าภูเขา ผู้ปกครองของฟูนัน เรียกว่ากุรุงบนม คือเจ้าแห่งพนมวยาทปุระ อยู่ใกล้เขาบาพนม และมีเมืองท่าที่สำคัญคือเมืองออกแก้ว มีแม่น้ำยาว 200 กิโลเมตร ต่อเชื่อมถึงเมืองท่าออกแก้ว กับเมืองวยาทปุระ เนื่องจากเมืองหลวงอยู่ในบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง บริเวณที่แม่น้ำทะเลสาบไหลมารวมบรรจบกัน จึงช่วยเรื่องการระบายน้ำจากทะเลสาบไปที่ราบทางฝั่งตะวันตก ซึ่งช่วยในเรื่องการเพาะปลูกได้ดี สถานที่ตั้งทางด้านยุทธศาสตร์ของฟูนัน ทำให้สามารถควบคุมเส้นทางช่องแคบ เชื่อมฝั่งทะเลของอ่าวไทยเข้ากับทะเลอันดามัน และเมืองท่าต่างๆของจีนตอนใต้ ทำให้มีความมั่งคั่งและอิทธิพลทางด้านการเมือง ฟูนันมีอำนาจการปกครองเหนือลังกาสุกะ มีเมืองหลวงอยู่ในบริเวณปัตตานีปัจจุบัน และเมืองตามพรลิง มีเมืองหลวงอยู่ที่นครศรีธรรมราช หรือเมืองชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองทั้งสองนั้นตั้งอยู่สองฝั่งเส้นทางเดินเรือค้าขายที่สำคัญ ฟูนันยังมีอำนาจเหนือเจียนละ ซึ่งอยู่ตอนเหนือของฟูนัน ฟูนันมีอำนาจถึงประมาณคริสตศตวรรษที่ 5 การขนส่งภายในฟูนันเป็นคมนาคมทางน้ำ ประชากรอาศัยอยู่ริมฝั่งน้ำ ปลูกบ้านแบบใต้ถุนสูง กีฬาที่ชอบก็คือการชนไก่ชนหมู ภาษีอากรจ่ายเป็นทอง เงิน ไข่มุก น้ำหอม ฟูนันมีการติดต่อทางการค้ากับตะวันตก เนื่องจากปรากฏเหรียญเงินรูปจักรพรรดิโรมัน แหวนจารึกภาษาอินเดีย สมัยคริสตศตวรรษที่ 2 ลักษณะของวัฒนธรรมที่เมืองออกแก้ว เป็นแบบวัฒนธรรมผสมกัน ระหว่างวัฒนธรรมพื้นเมืองกับวัฒนธรรมอินเดีย เช่นประเพณีการบูชาภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ และเจ้าหญิงธิดาพญานาคของชาวฟูนัน ได้สืบทอดมาเป็นธรรมเนียมนิยมที่กษัตริย์กัมพูชาทรงปฏิบัติ ฟูนันมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีน ดังนั้นเรื่องราวของอาณาจักรฟูนันจึงปรากฏในเอกสารจีนเป็นจำนวนมาก ที่กล่าวไว้คือ เมืองต่างๆของฟูนันมีกำแพงล้อมรอบ มีปราสาทราชวัง และบ้านเรือนราษฎร ชาวฟูนันมีผิวดำ ผมหยิก เดินเท้าเปล่า ทำการเพาะปลูก ชอบการแกะสลักเครื่องประดับ การสลักหิน มีตัวอักษรใช้ มีทาสเชลยศึก มีการค้าทองคำ การค้าเงิน ค้าไหม การพิจารณาคดีความใช้แบบจารีตนครบาล มีแหล่งน้ำใช้ร่วมกัน มีการทดน้ำเพื่อการเพาะปลูก เรื่องราวของฟูนันส่วนมากนั้น เป็นความรู้ที่ได้มาจากการบันทึกของชาวจีน ที่ชื่อคังไทย ที่เดินทางมายังอาณาจักรฟูนันในคริสตศตวรรษที่ 3 การล่มสลายของฟูนันปรากฏในเอกสารจีนสมัยราชวงศ์ถังในคริสตศตวรรษที่ 6 ว่าฟูนันเสื่อมเนื่องจากแพ้พวกเจละ กษัตริย์ฟูนันต้องหนีไปทางทิศใต้ หลังเหตุการณ์ดังกล่าว รัฐเจนละได้เข้าครอบครองฟูนัน กษัตริย์เจนละทุกพระองค์ได้รับเอาเรื่องราวของฟูนันเป็นของตน และสมัยต่อมาก็คือสมัยนครวัด กษัตริย์ทุกพระองค์ที่นครวัด ถือว่าตนเองสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์วยาทปุระทั้งสิ้น จึงกล่าวได้ว่าอาณาจักรฟูนันเป็นผู้วางรากฐานอารยธรรมอินเดียในอินโดจีน และเป็นรัฐที่เป็นรากฐานของประเทศกัมพูชา ครับ และที่ท่านได้ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเรื่องราวของอาณาจักรฟูนันครับ อาณาจักรที่ล่มสลาย หายไปพร้อมกับอดีตของโลกครับ ก็เป็นสาระและเป็นประโยชน์ในการรับฟังครับ ก็เอาไว้บอกต่อกับลูกกับหลานครับ ไว้เล่าเรื่องราวต่างๆที่มันกำลังจะเลือนหายไป ก็สืบทอดร่วมกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังเรื่องราวที่มีสาระแบบนี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ